สวัสดีครับจะมาพูดถึงจุดเล็กๆนะครับที่ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกกันดูเกี่ยวกับเรื่องของทิศทาง pick นอกเหนือจากที่กล่าวไปในคลิป Economy กับ Alternate Picking นะครับนั่นก็คือ การดีดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีแค่2ลักษณะก็คือดีดลงกับดีดขึ้นเท่านั้นเองเวลาที่เราใช้มือขวาเนี่ย นะครับแต่ทีนี้เวลาเราเล่น เวลาผมฝึกเนี่ย1ลูกนะครับผมจะต้องสามารถทำให้ได้หลายๆทิศทางของ pick ดังเช่นโน้ต6ตัวนะครับช่องที่10 11 เอ้ย12 13 10 12 13นะครับถ้าปกติแล้วเนี่ย เราจะใช้วิธีการดีดแบบ alternate picking นะครับโดยการดีดลงก่อน ทีนี้เนี่ยผมจะเริ่มต้นฝึก3แบบนะครับขาลงเนี่ย3แบบโดยการดีดขึ้นก่อนด้วย มันจะกลายเป็น inside นะครับขึ้นลงขึ้น แล้วก็ลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง อีกทิศทางหนึ่งก็คือ economy ก็คือลง ขึ้นลงแล้วก็ลงขึ้นลง จังหวะนี้จะยากกว่าเพื่อนก็คือมันจะเล่นลงขึ้นลงนะครับแล้วก็ลงขึ้นลงผมต้องสะบัดปิ๊กขึ้นมา บนสาย2เพื่อที่จะดีดลงขึ้นลงอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ ฝึกทั้ง3รูปแบบโดยเปลี่ยน ตามจำนวนรอบที่ผมกำหนดนะครับสมมติผมฝึก4รอบเนี่ยผมก็จะดีด ลงขึ้นลง นี่1รอบ2 3 4เปลี่ยนเป็นขึ้นก่อน 1 2 3 4แล้วก็เป็นดีดลงก่อน economy ฮะ3 4อันนี้ดีดสลับละลงก่อน ขึ้น ลง พยายามฝึกให้ทั้ง3รูปแบบเนี่ย ไม่แตกต่างกันนะครับผมก็จะสามารถดึงทิศทางไหนมาใช้ก่อนก็ได้เริ่มจากดีดขึ้นก่อนก็ได้หรือดีดลงก่อนก็ได้ หรือดีด economy ก่อนก็ได้นะครับโดยที่ผมไม่รู้สึกว่า แตกต่างกันในด้านของความรู้สึกแล้วก็เสียงที่ออกมานะครับฟังออกไหมฮะอันนี้ดีดลงก่อนนะครับ นี้ดีดขึ้นก่อน อันนี้ดีด economy นะฮะ เนี่ย3ทีแตกต่างกันหมดเลยนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง เราก็จะสามารถหลอมรวมการดีด หลายรูปแบบได้โดยที่เราไม่รู้สึกแตกต่างกันนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะฮะขาขึ้นก็จะเหมือนกันก็คือดีดลงก่อน ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลูกเดียวกันแต่ดีดคนละทิศทางนะ อันนี้ดีด economy ก็คือดีดขึ้นก่อน ขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้น อันนี้ inside out economy เล่นจนกว่ามันจะรู้สึกไม่แตกต่างกันนะครับผมก็สามารถเริ่มจากดีดลงก่อนก็ได้ ขึ้นก่อน economy แบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับมันเป็นอีกเทคนิคหนึ่งอีกความสำคัญหนึ่งของการเล่นกีตาร์ก็คือการหลอมรวมวิธีการดีดแบบต่างๆเข้าด้วยกันโดยที่ ฝึกไปจนกว่าเราจะไม่รู้สึกแตกต่างกันเพื่อการใช้งานเวลาที่เราเจอลูกต่างๆเราสามารถที่จะ ประยุกต์นำเอาทิศทางการดีดต่างๆไปเล่นได้ครับผมครับลองฝึกดูครับผมสวัสดีครับ